ของการซื้อของฝากกันบ้าง หลายคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เดินทางมาแวะซื้อของฝากก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ บรรยากาศในการซื้อขายของฝากที่ตลาดวโรรสในตัวเมืองเชียงใหม่ ปีนี้ก็คึกคักเป็นอย่างมากครับ นักท่องเที่ยวก็มาจับจ่ายซื้ออาหารพื้นเมือง กลับไปฝากญาติพี่น้องและเพื่อนร่วมงานครับ ไปดูบรรยากาศที่ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงในตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นตลาดจำหน่ายอาหารพื้นเมืองและของฝากยอดนิยม วันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเดินเล่น และซื้อสินค้าเพื่อเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือว่ากลับไปทำงานกันอย่างคึกคักครับ
โดยที่ร้านดำรงนะครับร้านขายอาหารพื้นเมืองและของฝากชื่อดังครับมีลูกค้ามายืนรอต่อแถวซื้ออาหารและของฝากตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อรีบเดินทางต่อครับเจ้าของร้านบอกแบบนี้นะครับว่าในช่วงหยุดยาวนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติโดยส่วนใหญ่นะครับลูกค้าจะชอบซื้อไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มและแคบหมูกลับไปฝากครอบครัวและเพื่อนร่วมงานครับ
ขณะเดียวกันนะครับบรรยากาศตามร้านขายของฝากอื่นๆ เช่นผลไม้อบแห้ง ผลไม้สด ขนมเครื่องจักสานและร้านอาหารพื้นเมืองร้านอื่น ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าปีนี้ขายดีกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่ามีการผ่อนคลายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้นครับ ไปฟังเสียงจาก พ่อค้าแม่ค้ากันครับ
เจ้า เพิ่งมาขายดีตอนช่วงฤดูหนาวเนี่ยค่ะ เพราะเชียงใหม่เนี่ยคนชอบขึ้นมาแอ่วตอนฤดูหนาวเนาะ อย่างปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วปี 64เนี่ยยังไม่ดีเลย ตอนที่โอไมครอนเข้ามาเนี่ยเงียบมากเลย ตอนนั้นแบบคิดว่าจะดีปรากฏว่าบ่ดีเลยค่ะ แล้วเพิ่งมาดีก็ตอนเนี้ยค่ะ ตอนที่ปีใหม่นี้เนี่ยดีหน่อยจ้ะ
ค่ะ
คนมาเที่ยวเยอะจ้ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามีมาตรการผ่อนคลายโควิดด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าแม่นละเริ่มมีคนมาเริ่มให้คนแอ่วเนี่ยค่ะ แล้วก็เริ่มให้คนแบบ ระวังตัวในการแอ่วแต่ก็ไม่หยุดแอ่ว <chuckles>